สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมเอิร์ธ เอ เค ไฮเบอร์เนอร์นะฮะสำหรับวันนี้ผมผมก็จะมาทำคลิปนะครับที่จะบอกทุกท่านเกี่ยวกับโปเกมอนนะฮะที่มีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นใน Pokemon Emerald นะฮะแล้วก็ต้องการเงื่อนไขนะฮะต่างๆ ก็จะมาทำให้ทุกท่านได้ดูสำหรับ Request ครั้งนี้นะฮะมาจากน้องคนนี้เลย น้องไพวันนะฮะไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าต้องการที่จะเอาตัว metagross นะฮะลองให้ผมทำคลิปดูนะฮะผมก็เลยทำมาครั้งนี้แล้วก็บวกกับของคุณจุธามาศด้วยฮะก็ทำมาเช่นเดียวคือขอผมตั้งนานแล้วแต่ผมเพิ่งจะมาทำตรงนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมโอเคนะฮะงั้นเรามาเริ่มกันดีกว่าครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากเห็นการจับ metagross ก็ลองข้ามๆไปหน่อยนะฮะเพราะว่าก็จะมีโปเกมอนที่อยู่ข้างหน้าเพราะว่าผมจะไล่ตามลำดับเหตุการณ์นะครับผม มาครับสำหรับตัวแรกครับก็คือวอนัทนะครับผมหรือว่าที่เรารู้จักนามโซนัสนะฮะในร่างสองนะครับผมสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะฮะจะหาได้ที่ลาวาลิชทาวน์นะครับผมสำหรับร่างหนึ่งเนี่ยจะมีแค่ที่นี้นะฮะที่เป็น baby form แล้วแล้วจะมีป้านะฮะหรือว่าคุณยายคนนึงเนี่ยเอาไข่มาให้เรานะฮะแล้วนำไปฟักด้วยกันเดินนะฮะเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวอลบาเฟตนะฮะจะไม่มีจะมีให้จับเพียงแค่ร่างสองนะฮะอยู่ที่ Safari Zone นะครับผมแต่ว่าร่างหนึ่งจะไม่มีนะฮะตัวที่สองนะฮะก็คือ Castfrom นะฮะผมว่าตัวเนี้ยทุกท่านคงจะได้รับอยู่แล้วนะเพราะว่าเป็นภารกิจหนึ่งนะฮะที่เราต้องไปถล่มทีมอควานะฮะที่ตรงแถวเมือง Fortress นะครับผมก็จะมีสถาบันวิจัยอยู่นะฮะโดยถ้าทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยด็อกเตอร์นะฮะก็จะนำ Castfrom มาให้เราเลยต่อมานะครับผมก็จะเป็นโปเกมอนฟอสซิลนะครับก็คือ lileep นะครับกับ anorith นะครับผมสำหรับสองตัวนี้เนี่ยเราจะได้รับฟอสซิลนะครับที่ Mirage Tower นะครับผมวิธีขึ้นมาครับก็ลองทำตามไกด์ได้เลยครับผม สำหรับตรงนี้ฮะก็จะเป็น choice ให้เลือกนะครับผมถ้าเป็นฟอสซิลด้านซ้ายนะฮะก็จะเป็น lileep ส่วนถ้าเป็นฟอสซิลด้านขวานะฮะก็จะเป็น anorith นะครับผม หลังจากนั้นนะฮะก็นำไปที่สถาบันวิจัยนะฮะที่อยู่ที่เมือง Rustboro City นะฮะก็ทำตามภาพเป็นไกด์ได้เลยครับผม โปเกมอนตัวต่อมาครับก็คือโปเกมอนที่ทุกท่านรอคอยนะฮะก็คือเบลดัมนะครับหรือว่าดัมเบอร์นั่นเองนะฮะที่ร่างสามนะฮะจะพัฒนากลายเป็น metagross นะครับผม สำหรับโปเกมอนตัวนี้นะฮะเราจะได้รับที่ Mossdeep City นะฮะหลังจากที่เราจบลีกเรียบร้อยนะฮะมาที่บ้านของสตีเวนนะครับผม จะเป็นบ้านหลังที่อยู่ด้านซ้ายนะฮะ ภายในบ้านนะฮะก็จะมีโปเกมอนบอลวางอยู่นะครับผมเราก็จะได้รับ เบลดัมนะฮะเลเวลห้ามาครอบครองครับผม โปเกมอนตัวต่อมาคือเจ้าซูโดวูโดนะฮะหรือเจ้ายูซุกินะครับผมสำหรับโปเกมอนตัวนี้นะฮะจะได้รับที่ Battle Frontier นะครับผมเราจะต้องไปนำ เอ่อฝักบัวรดน้ำนะฮะที่ที่ Petal Flower Shop นะครับด้านล่างของเมือง Rustboro City นะครับผม หลังจากนั้นนะฮะก็ใช้ฝักบัวรดน้ำนะครับผมจะทำให้ซูโดวูโดนั้นเข้ามาต่อสู้กับเรานะฮะทุกท่านนะฮะสามารถใช้โปเกมอนบอลจับซูโดวูโดได้เลยนะครับผม สำหรับครั้งนี้นะผมผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะสำหรับท่านใดนะฮะที่เกิดคำถามหรือสงสัยอะไรนะฮะสามารถคอมเมนต์ถามผมด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะหรือว่าถ้าจะสะดวกเนี่ยก็สามารถติดต่อผมทาง Facebook ได้นะครับผมอยู่ข้างล่าง description นี้ได้เลยครับผม นะฮะสำหรับครั้งนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะฮะขอให้ทุกท่านนะฮะมีความสุขกับการเล่นโปเกมอนนะครับผมสวัสดีครับ นะฮะก็ต้องขอขอบคุณแอปมือถืออย่างดีอย่างเช่นแอป POKEINFO นะครับที่จะเก็บ Information นะฮะหรือว่าข้อมูลต่างๆไว้ในแอปนี้นะฮะสามารถดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะผมก็ขอฝากผลงานนะฮะด้านซ้ายนะฮะเป็นวิธีการเทรดโปเกมอนนะครับผมท่านสามารถลองดูวิธีการนะและเทรดโปเกมอนที่จะ Evolution ได้เลยนะครับหรือไปเทรดกับเพื่อนๆก็ได้นะฮะสำหรับด้านขวานะผมก็จะเป็นซีรีส์จับ Legendary Pokemon นะฮะตอนนี้จะมีของทั้งภาค Emerald นะครับตอนนี้ที่ครบหมดแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นของภาค Black นะฮะที่ผมเพิ่งเริ่ม เอ่อประมาณสองตัว สองถึงสาม ตัวได้นะครับก็เชิญรับชมได้เลยครับผม